เกลือ กำมือหนึ่งเลยจ้า ล้างผักประเภทกะหล่ำ คะน้าบรอกโคลีเนี่ยตระกูลเดียวกัน ใช้เกลือเยอะๆนะจ๊ะ บรอกโคลีเนี่ย ล้างให้ชัวร์เพราะว่าดอกเขาเล็กๆเล็กๆเหมือนกะหล่ำดอก ปอกเปลือก หนาๆออก แล้วก็ แยกเป็นช่อๆเป็นดอกๆออกมา อืม อืม แช่ล้างไปเลยนะ แช่น้ำเกลือ แล้วก็เอาขึ้นล้างน้ำเปล่า ประมาณห้านาทีแล้วนานแหละเอาขึ้นจากน้ำเกลือใส่น้ำสะอาด ใส่มะเขือลงไปแช่ล้างไว้ด้วยมะเขืออ่อน เนี่ยล้างน้ำอย่างเงี้ย อืม ปล่อยให้ล้น อืม แช่ไว้อีกห้านาทีแล้วกัน จับช่อดอกแกว่งน้ำ เราจะเห็นว่าช่อดอกมันสะอาดไม่มีอะไรเกาะ ช่อดอกจะสะอาดไม่มีอะไรเกาะ ที่เราไว้ใจได้ ในมินิมาร์ทก็จะมี ผักปลอดสารขาย แล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดเหมือนเดิม ดอกไม้ของผัก อันนี้ก็ได้เอามะเขือ เรายังไม่ตัดจุกออก เพื่อคงความสดรักษาความสดไว้ไม่ให้แห้ง มะนาว พวกมะนาวพริกหอมกระเทียมเนี่ย เวลาเราแกะแล้วเราเราก็ต้องมาล้าง ก่อนทำพริกน้ำปลาก่อนตำน้ำพริก เพื่อชีวิตที่ดีของเรา ของลูกหลานของคนในครอบครัว โอเค สะอาดโล่งโปร่งสบาย กินได้สนิทใจละ อย่างน้อยๆก็ให้เหลือสารพิษน้อยที่สุด ทำมือนึงเลยค่ะ ล้างกระหล่ำดอก เติมอีกหน่อย เวลาเราละลายละลายน้ำเกลือล้างผัก เราจะรู้สึกว่า เวลา สารเคมีหรือ สารในผักมันออกมาเนี่ย สิ่งสกปรกมาเอาออกมาเนี่ย น้ำจะรู้สึกว่าลื่นๆเป็นเมือกๆ ตรงไหนไม่ดีก็ตกแต่ง เพื่อชีวิตที่ดี วิธีการไหนที่พอจะ ผ่อนหนักเป็นเบาได้ เราก็เอาอย่างนั้น บางทีเราเอาสะดวกเราไม่ได้เนอะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เพราะจากที่เราทำอาหาร ทำอาหารกินนี่แหละ อืม อืม แล้วก็ตัดเป็นช่อเหมือนเดิม หลวงปู่ชีวก ไม่ใช่หลวงปู่ ท่านปู่ชีวก แพทย์สมัยพุทธกาล ท่านบอกไว้ว่า พืช ไม่ใช่ผักนะคะ พืชทุกชนิดเป็นยา เป็นสมุนไพร แต่ว่ามันจะออกฤทธิ์ทางไหนบ้างเราไม่รู้เราต้องไปศึกษา จากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเอา อ้าวแช่ไว้ เอาขึ้นจากน้ำเกลือ แล้วก็เดี๋ยวแช่ แช่ในน้ำสะอาด แม่ค้าบอกเป็นผักจากเมืองจีน คือผักบางอย่าง บ้านเรายังปลูกป้อนตลาดไม่ทัน อืม เป็นน้ำสะอาด แช่ล้างเลย แช่ล้างน้ำเกลือแช่ล้างน้ำสะอาด แช่ไว้ อีกสักพักหนึ่งมาเอาขึ้นนะคะ อ่าขึ้นจากน้ำสะอาด อ้าวน้ำสะอาดน้ำที่สองซาวซาวขึ้นมาเลย นี่ น้ำเกลือหนึ่งน้ำน้ำสะอาดสองน้ำ โอเค